กลับมาช่วงที่2นะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ไปที่ผู้สนับสนุนรายการของเรากันก่อนค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยสาหร่ายเกลียวทองเบสค่ะ สาหร่ายเกลียวทองเบสมีราคาพิเศษมาให้กับแฟนๆรายการชวนคิดชวนคุยด้วยนะคะ เพียงโทรเข้ามาตอนนี้ 15 สายแรก ปกติขวดละ 530 บาท เรามีโปรโมชั่น 5 ขวดในราคา 2,000 บาทเท่านั้น แล้วก็พิเศษไปกว่านั้น 12 ขวดในราคาเพียง 4,200 บาท รีบโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะคะ 082 446 9009 ค่ะ มาที่เรื่องของการชุมนุมนะคะเขานัดกันอีกทีเนี่ยคือ 20 กุมภาพันธ์ หลังจากที่เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็บางคนเขาก็บอกว่านี่นั่นมันคือจุดสิ้นสุดของม็อบแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาพร้อมปะทะคือร่างกายต้องการปะทะ คือต้องมีประทัด <coughs> มีระเบิดควัน มีอะไรไปตลอดเลย แล้วก็กลายเป็นว่าแกนนำอย่างรุ้งเอง ไม้เองเนี่ยก็ควบคุมมวลชนตัวเองไม่ได้ แล้วก็แตกกัน เพราะว่าคนนึงสั่งบุก คนนึงสั่งถอย มันก็เลยอลหม่านกัน แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมคะ ตัวผู้ชุมนุมเองก็ได้รับบาดเจ็บกันไป แล้วก็ยังต้องมีประเด็นกันอีกว่าสรุปแล้วเนี่ยโดนตำรวจกระทืบหรือเปล่า เป็นแพทย์อาสาหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มีคลิปออกมาบอกแล้วว่าเขาไม่ใช่หมอ เขาไม่ใช่พยาบาลด้วย แต่เขาก็คือเหมือนกับเป็นอาสานั่นแหละนะคะ ที่เข้าไปอยู่ในที่ชุมนุมแต่ว่าทีนี้ตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเขามีแคมเปญอย่างนี้ค่ะ คือไปอ่านเจอว่าเขาอะใช้ทฤษฎีของนักวิชาการด้านความขัดแย้งระหว่างประเทศคนหนึ่งของ
ใช่
Harvard เป็นทฤษฎีที่เขาเรียกว่า 3.5% คือเขามีความมีการวิจัยมาว่าการชุมนุมที่ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ใช้ความรุนแรงเลยนะ แล้วก็เรียกให้คนออกมาได้ 3.5% ของประชากรทั้งประเทศเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จ มันถึงได้แบบมีการพูดว่านับ1ถึงล้านให้ออกมากันเยอะๆ แล้วก็ลุงประกาศไว้อะขอ2ล้านคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เหมือนกับว่า
ก็ทฤษฎีนี้แหละ
ไปเอาทฤษฎีนี้มา เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย 66 ล้านคนประมาณ
ผมจะบอกให้นะทฤษฎีเมืองนอกนะมาใช้เมืองไทยเจ๊งทุกทฤษฎี
<laughs> เหรอเหรอเหรอ
อ๋อจริงๆเพราะว่าโครงสร้างทางวัฒนธรรมก็ดีประเพณีก็ดีรวมถึงพุทธศาสนาที่เป็นแกนหลักนี่นะ
เหรอ เออ
นี่คือตัวจริง
ค่ะ
เพราะนั้นต่างประเทศไม่เคยมีพวกนี้
ค่ะ อ๋อ
คอมมิวนิสต์ล้มเหลวก็เพราะอะไรอ่ะเพราะไม่ได้ศึกษารากเหง้าของสังคมไทย
อ๋อ
ม็อบเนี่ยนะไม่ได้ศึกษารากเหง้าสังคมไทย
ค่ะค่ะค่ะไม่รู้ด้วยมั้ง
ไม่รู้
ไม่รู้จักรากเหง้าด้วยมั้ง
เพราะฉะนั้นเอาให้เอาทฤษฎีมาเถอะ
เออเออเออ
ก็ล้มเหลว
นี่
เนี่ย
พี่มาพูดปั๊บเนี่ยผมขำอ่ะผมขำมาร์คคาร์ลมาร์ค
<laughs> เข้ามาร์กเออ
คาร์ลมาร์คนี่นะอยู่เยอรมันแล้วก็เข้าไปอ่านในห้องสมุดหนังสือ
ถูกต้องเข้ามาไกลเช่น
ก็ค้นปั๊บเฮ้ย คนที่ประเทศแรกที่จะเป็นสังคมนิยมเป็นคอมมิวนิสต์คือ
สังคมนิยม
อินเดีย
อินเดีย
ถูกต้อง
เพราะอะไรเพราะว่าอินเดียมันโอ้โหคนยากจนโคตรจนเลยเพราะงั้นคาร์ลมาร์กก็บอกว่า
จนมาก
อินเดียจะเป็นแห่งแรก
ใช่
ปรากฏไม่ใช่
อืม
กลายเป็นรัสเซีย ถูกไหมฮะเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งรัสเซียเลนิน
ค่ะ ค่ะ
รบชนะนะแต่ว่าสิ่งนี้มันจะบอกให้รู้ไงว่าพี่มาศพูดถูกเลย
ค่ะ
คนเนี่ยเขาคุณจะเอาล้านหรือ2 ล้านคนเนี่ย คุณต้องหันไปดูตัวเองก่อนว่าประเด็นคุณเสนอมาเนี่ยคนเขาจะร่วมกับคุณหรือเปล่า
เออ คนเอาด้วยไหมเหรอ
เพราะว่าสิ่งที่คุณเสนอมาเนี่ยโดยคุณไปฟังนักการเมืองคุณไปฟังอดีตนายกคุณไปฟัง พ่อของฟ้าไปเนี่ยนะ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะ
ค่ะ
แล้ววันนี้สมศักดิ์เจียมนี่ออกมาโพสต์แล้วนะพี่
ว่า
บอกว่าเฮ้ย
ยังไม่พร้อม
คนในประเทศนี้เขายังจงรักภักดีเขาเอาสถาบันเพราะงั้น
ใช่ป่ะ ใช่ใช่
มึงยอมแพ้เถอะ
เออแล้วที่ผ่านมามันบูชาสมศักดิ์เจียมตลอดเลยนะบูชามาตลอดเลยทำไงอ่ะ
ใช่ เพราะงั้นวันนี้มึงเชื่อสมศักดิ์เจียมสิสมศักดิ์เจียมบอกพอแล้วถอยอ่ะ
เออแล้วทำไงอ่ะ
เอาง่ายๆนะ เอาง่ายๆเลยที่เขามากบอกว่าอินเดียนี่นะผมบังเอิญไปอยู่ที่นั่น2 ปี 8 เดือนผมไปสัมผัสกับคนแล้วมันจนจริงมันชัด
ใช่จนโคตรจนเลย
จนจริง มันจนจริงแล้วมันก็ น่าจะเปลี่ยนแปลงได้จริงนะ
น่าจะเปลี่ยนแปลงได้
ถ้าเอาทฤษฎีมาว่านะแต่คุณรู้ไหมรากเหง้ามันคืออะไร
เนี่ยคืออะไร
อืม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 
รากเหง้ามันก็คือศาสนาพราหมณ์เนี่ยแบ่งคนมาสี่วรรณะแล้วแต่ละวรรณะยอมรับสถานภาพตัวเอง มันจนเพราะมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
อ๋อ
มันจนเพราะพระเจ้ามันพระพรหมสร้างให้เป็นอย่างนี้
แล้วเขาไม่ข้ามวรรณะกันด้วยใช่ไหมคะไม่ข้ามวรรณะ
ไม่ครับไม่เปลี่ยนด้วย
เสร็จแล้วคอมมิวนิสต์เหนือพระเจ้าเหรอ
ไม่สิไม่ยอมไม่ได้
คอมมิวนิสต์ก็เลยแพ้พรหมไง
อ๋อ
ใช่ แ
นี่ไง
<laughs> เออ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 
ล้วผมจะบอกให้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดตลอดนะพี่มาศผมอาจจะผิดก็ได้ ทำไมคานธีถูกชูขึ้นมา ของการต่อสู้อย่างสันติ
ค่ะ
เพราะว่า ชาวยุโรปชอบมากเลย
ค่ะ
มึงสู้อย่างสันติเพราะอินเดียเนี่ยไอตอนที่คานธีสู้เนี่ยไอ ทหารไอของไอฝรั่งเนี่ยนะอังกฤษ
อังกฤษ
มันยิงจนกระทั่งกระสุนปืนหมดอะ
ยิงจนเบื่อ
มันยิงจนมันยิงไม่ไหว
อืม
เพราะอะไรการสันติเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งมันยิงเนี่ยนะมันก็เหมือนอินเดียแดงกับอเมริกา
ใช่
มันอยู่ที่อาวุธอะ
อื
เพราะงั้นมันชอบนะให้สันติ
อืม
มันชื่นชมคานธีมาก แต่ถามว่าในการต่อสู้เนี่ย มันก็ต้องสันติอะพี่ถ้าไม่สันติมันก็ต้องไปแบบจีนเห็นไหม
ก็ใช่
ใช่ไหมจีนก็คือยังไงอะพรรคคอมมิวนิสต์เขาต้องต่อสู้เขาต้อง
ค่ะ ค่ะ
ยืนขึ้นมาแล้วก็พอดีสังคมจีนก็ไม่เหมือนกับที่อื่นมันเป็นสังคมชนบทล้อมเมืองคือชนบทมันใหญ่ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ มันทำให้จีนเนี่ย สร้างกองทัพขึ้นมาแล้วสุดท้ายนะถ้าจีนไม่มีซุนยัตเซนเข้ามาร่วมไม่มีหยวนสีไข่เข้ามาร่วมหลายๆอย่างเนี่ย มันก็ไม่ชนะนะเพราะงั้นนี่มันก็คือผู้นำเป็นหลักนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามีคนเยอะแล้วจะชนะเสมอไปกองทัพใหญ่ๆแพ้กองทัพเล็กก็มี
ก็โยนกับ อเมริกาไงโยนกับคนเวียด
เอาเวียดนามกับอเมริกาเพราะอะไรเขาใช้สงครามของโจรใช่ไหมมึงมาฆ่าหลบมึงหยุดฆ่าบุกอะไรก็ว่าไปนี่แหละไอ้ทฤษฎีนี้เนี่ยมันไว้สำหรับน้อยสู้ใหญ่
อืมอืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องขึ้นกับสภาพของเวียดนามก็ไม่เหมือนที่อื่น มันเขาขุดหลุมเนี่ยโอ้โหขุดหลุมเป็นเส้นทาง
ดำดินอะเหรอ
สงครามที่เขาชนะเดียนเบียนฟูเนี่ยตอนนั้นผมจะขอไปทำ ไอ้หนังสือเดียนเบียนฟูแล้วทูตเวียดนามบอกอุ้ยอย่าไปทำเลยหนังสือคุณขาดทุนเปล่าๆผมทำกับอาจารย์โต้งเขาบอกมาทำธุรกิจกับเวียดนามดีกว่าผมก็เลยเอาคุณพีรพลเพื่อนผมไปทำธุรกิจที่นั่นจนวันนี้เขาก็รวยไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรสงครามแต่ละที่ การชุมนุมแต่ละที่ มันเล็กและใหญ่ได้ถ้าประเด็นและการต่อสู้มันถูกต้องมันจะใหญ่ แต่ถ้าเผื่อคุณเอาประเด็นไม่ถูกต้องแล้วคุณสู้ไม่เป็นแล้วคุณโง่คุณไม่ฉลาดคุณไม่จริงใจกับมวลชน นะ คุณก็แพ้
อืมก็นี่ไง
เอาง่ายๆเวียดนามเนี่ยนะ
ค่ะ
น้อยชนะมากเลยเพราะเวียดนามเคยถูกปกครองโดยฝรั่งเศสแล้วก็ถูกบีบคั้น เพราะนั้นจุดร่วมมันคือความรักชาติเวียดนามสูงพออ้างว่าชาวตะวันตกคือตัวกดขี่คนก็รวมตัวทันที
มันต้องมีเหตุนะ
อืม
ความรักชาติของเวียดนามมันเอามาได้จากการกดขี่ของชาวตะวันตกไง
อืมอืม
มันก็ลุกสู้แต่
แล้ว
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยตะวันตกเคยปกครองที่ไหนล่ะ
ผมเติมอีกนิดเดียวสำคัญที่ผู้นำนะ คุณดูผู้นำที่เขานำมวลชนนำชาติเขาได้แล้วเขาชนะเนี่ย คานธีก็ไม่มีอะไรติดตัวเลยเห็นไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลย นะคุณไปดูลุงโฮในโฮจิมินห์นะ
อืม
ไม่มี
ไม่มีมาอยู่เมืองไทยอ่ะคุณไปอยู่ดูตรงที่อีสานอ่ะบ้านลุงโฮเล็กกระจิ๊ดเดียว
อืม
แล้วถ้าไปดูเหมาเจ๋อตุงก็ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
คือเพราะงั้นเนี่ย ไอ้การจะเป็นผู้นำคนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าคุณต้องจริงใจ
ค่ะ
แล้วคุณต้องไม่ใช่กะล่อน แล้วคุณก็ไม่ใช่เห็นแก่ได้
ค่ะ
วันนี้ก็มีข่าวนะว่าไอ้แกนนำหลายคนคอร์รัปชันกันนะเรี่ยไรเงินกันนะแล้วอมเงินกัน
อา
โดนเปิดโปงกันอ่ะ
เอา
อาๆ
นี่ไง
อาค่ะ
คือผมจะพูดเรื่องคานธีให้ฟังคานธีนี่เป็นลูกเศรษฐีนะเป็นลูกคนรวยนะ
ลูกคนรวย
ไปจบอังกฤษมานะแต่มาอยู่อินเดียเนี่ย <laughs> คนจนกินอะไรคานธีกินนั่นนะ
ค่ะ
ไม่ได้กินแบบคนรวยนะกินที่คนจนกินอยู่อย่างที่คนจนอยู่
แกตายแกเหลืออะไรอ่ะ
วันนั้นได้แนวร่วมเลยอ่ะ
ตอนแกตายแกเหลือไอ้จานเจินไม้เท้าแว่นตาอยู่ไม่กี่อย่างเอง
มีแค่นั้นแหละ เพราะ
อา
ติดตัว
นั้นแนวร่วมมาจากคนจนเพราะแกเนี่ยทำอย่างคนจนทำ
ค่ะค่ะ
ถ้าแกทำอย่างคนรวยทำอย่างม็อบเมืองไทยเนี่ย เฮ้ย ไอ้นั่นไม่มีกินแต่พวกแกนำกินไวน์อย่างเงี้ยจบ
นี่ นี่นะถ้าเอาตรงๆ
<chuckles> กินบุฟเฟต์บุฟเฟต์
ถ้าเอาตรงๆนะที่คุณประยุทธ์บอกแกเห็นใจคนจน คุณประยุทธ์ไม่รู้จักหรอก
อา
เพราะว่าชีวิตแกวันนี้
ไม่เคย
ชีวิตแกเนี่ยเราดูจากการบริหารเรารู้ว่าแกไม่รู้จักคนจน
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่สมาร์ทโฟน แล้วคนไม่มีสมาร์ทโฟนนะ
อืม
แล้วทำ
อืม
คนในชนบทคุณทำยังไง
ไง
อืม
เขาถึงตั้งคำถามไงว่าเยอรมันหรือญี่ปุ่นหรือทุกที่นะพี่
ค่ะ
คุณมีอยู่แล้วนี่ไอ้บัตรประจำตัวคนน่ะคุณมีผู้ใหญ่บ้านคุณมีแต่ละคนเนี่ยรู้หมดนี่
ค่ะ
ทำไมคุณไม่เอาเงิน ให้เขาเลยอย่างในญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้เช็คเลยในอเมริกาก็เหมือนกัน
ให้ทุกคน
ให้เช็คทุกคนเลย
เออ
โอ้ผ่านกระบวนการ
ค่ะ
ของทะเบียนราษฎร์ของกระทรวงมหาดไทยก็จบแล้ว
จบแล้ว
ก็นี่แต่พูดถึงเรื่องสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนอกเรื่องม็อบนิดนึงวันนี้ผู้จัดการหนังสือพิมพ์ผู้จัดการเขาลงหน้าหนึ่งไว้นะคะว่าผู้ว่าปทุมจำผู้ว่าปทุมได้ไหมที่ย้ายมาจากเลยที่โควิดระลอกแรกเนี่ยเอาเงินไป
อ่า เออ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 
เขาเรียกว่าไปไถ่ของจำนำให้กับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขามาอยู่ปทุมผู้ว่าปทุมค่ะคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะนำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปให้บริการลงทะเบียนโครงการเราชนะกับกลุ่มบุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเช่นผู้ป่วยติดเตียง
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
คนชราหรือผู้พิการผู้ว่านำทีมไปถึงบ้านเลย
อืม
ให้เจ้าหน้าที่ไปที่บ้านไปอำนวยความสะดวกทำให้บรรดาเขาเรียกว่ากลุ่มเปราะบางเหล่านี้ไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อไปลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ธนาคารอันนี้คือผู้ว่าจัดให้
อ่า เนี่ย มันต้องผู้ว่าต้องอย่างนี้แหละคล้ายๆนายกอ่ะต้องเข้าใจ
อันนี้ก็เรียกทำงานเป็น
ทำงานเป็นทำงานเป็น
อันนี้ก็เรียกทำงานเป็นทำงานให้เป็นงาน
ใช่แล้วก็ผู้จัดการเนี่ย เอาภาพมาลงเนี้ยอาจารย์คือ
อันนี้ทำงานเป็น
เพราะว่าเวลาเราลงทะเบียนน่ะมันต้องยืนยันตัวตนคือพอลงทะเบียนไปเสร็จปุ๊บต้องเอาโทรศัพท์มายืนยันตัวตนที่หน้าเราอีกอะไรอย่างเงี้ย
และทำไมคุณ ไม่คิดมุมกลับล่ะทำไมต้องใช้สมาร์ทโฟนไอ้พวกนี้มีเอี่ยวกับการขายโทรศัพท์มือถือป่ะ
โอ้โห แหม่ตอบไม่ได้เลยสิ
อ้าวคุณคิดดูดิ
อ่ะ ค่ะทีเนี้ยพอกลับมาที่เรื่องม็อบนะคะเมื่อวานนี้รุ้งเขาก็เดินสายไปยื่นจดหมายเปิดผนึกให้กับ5หน่วยงานเพื่อที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้ประกันตัวเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รุ้งก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆเนี่ยเตรียมที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาใช่ไหมคะแต่เนื่องจากเหตุการณ์วันที่13ที่เราพูดถึงเนี่ยที่มันมีระเบิดมีคนบาดเจ็บเนี่ยก็เลยทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อนแต่ก็ยืนยันว่าจะมีแน่นอนพร้อมกับขอโทษต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นรุ้งยอมรับว่าควบคุมไม่ได้จริงๆยอมรับผิดจริงๆที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของหลายคนแต่หลังจากนี้ทุกอย่างจะรัดกุมและครอบคลุมมากขึ้นจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะคะยืนยันยังคงยึดมั่นแนวทางสันติวิธีนะแล้วก็จะยึดมั่นต่อไป
ให้ประกันตัว
นี่ขอแทรกนิดคำว่าสันติวิธีของรุ้งนี่นะหมายถึงอะไร
ค่ะ
ความรุนแรงไม่จำเป็นต้องเกิดทางกายอย่างเดียวทางวาจาก็ถือว่ารุนแรง
อ๋อยั่วยุปลุกระดม
ความรุนแรงเนี่ยกายทุจริตวจีทุจริตถือว่ารุนแรงใช่ไหม
ค่ะค่ะ
การที่คุณใช้คำหยาบคายไปด่าเบื้องสูงนี่ถามว่ารุนแรงเปล่า
รุนแรงคนรับไม่ได้ด้วย
อันนี้คือความรุนแรงด้วยวาจานะ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นพุทธพูดชัดเลยว่าการกระทำชั่วเนี่ยทำด้วยวาจาก็ได้ทำด้วยกายก็ได้
ค่ะ
ก็ การฆ่าคนเนี่ยฆ่าด้วยคำพูดก็ตาย
ใช่ๆๆเหมือน
พูดชัดพูดถูก
แล้วบางทีฆ่าด้วยคำพูดนะ
ที่สมัยนี้
มันเลือดเย็นกว่าด้วย
เออ ใช่เหมือน
เพราะว่า
ทำให้คนติดคุกก็ได้
คุณมาแทงผมตายก็ตายไป
อาๆๆ
แต่ว่าคุณทำร้ายคนด้วยคำพูดเนี่ยนะ ทารุณมาก
ตายทั้งเป็นมาเยอะเนาะที่เราเห็นน่ะฆ่าตัวตายเพราะโดนบุลลีอะไรอย่างเงี้ยอืมๆ
ใช่ ใช่
ก็เอาง่ายๆนะ ใช้วาจาทำให้คนติดคุก
ค่ะ
ใช้วาจาทำให้คนฆ่าตัวตาย ถามว่ารุนแรงปะ
รุนแรงบาปด้วย
เพราะนั้นว่าการทำการสันติวิธีเนี่ยนะต้องไม่รุนแรงทั้งทางกายและทางวาจาและมันมีป่ะพวกคุณนะ
ค่ะค่ะแล้วก็นักข่าวถามว่า 20 กุมภาพันธ์ที่นัดหมายเอาไว้เนี่ยรุ้งบอกว่า ยังนัดหมายก็ยังยืนยันเหมือนเดิม 20 กุมภาพันธ์ส่วนรูปแบบและการเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นตอนนี้กำลังพูดคุยถกเถียงกันเรื่องปรับกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ต่างๆอย่างไรก็ตามเป็นหน้าที่ของคนที่ยังอยู่จะพาขบวนการไปสู่เป้าหมายขอโอกาสเชื่อมั่นในตัวเราว่าจะทำอย่างดีที่สุดแน่นอนเพราะว่ารุ้งเองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้รับการประกันตัวหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้นะคะอัยการนัดสั่งฟ้องคดีแกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรทั้งหมดเนี่ย18 คนเป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ 19 กันยายนที่ไปปักหมุดคณะราษฎรที่สนามหลวงนะคะแต่ว่าในจำนวน 18 คนเนี่ยมี 3 คนที่โดนคดี 112 ด้วยก็คือรุ้ง ไม้นี่มันควรจะโดนนะเลยไอ้ไม้เนี่ย
มันควรจะไอ้ พวกนี้ควรโดนนานแล้วด้วย
รุ้งปนัสยาไม้พานุพงษ์จัดนอกแล้วก็อีกคนคือจตุพัฒน์บุญธรารักษาหรือว่าไผ่ดาวดินที่ตอนนี้มันเดินอยู่อะเมื่อวานไผ่ดาวดินเขานัดหมายเขาจะเดินเท้าจากโคราชเข้ากรุงเทพเป็นระยะทาง247.5
เดินจากโคราช
กิโลเมตรมันจะล้อเลข2475ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไผ่ดาวดินนี่ก็เป็นคนที่โดนปล่อยตัวมาแล้วนะ
ก็ ใช่เคยโดนคดีนี้เออ
แล้วก็ใส่เสื้อเหลืองนะพ่อแม่มานะแล้วก็บอกว่าโอ้โหสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันที่ออกมาหลังจากนั้นสันดานเดิมกลับมาอีก
เออ ใช่ ก็ไม่เข็ด
คุณ
ไม่เข็ด
หลาบ
ชัดนิสัยนี่จะมองเปลี่ยนแปลงได้นะ
ค่ะ
แต่สันดานนี่ยาก
ค่ะค่ะ
เพราะมันเข้ากระดูกไง
<chuckles>
คือสันดอนนี่ขุดได้แต่
เอาง่าย
สันดอนอะเนาะ
สันดานไม่ได้
ๆเอาง่ายๆนะผมบอกเลยนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าแกนนำเนี่ย ก็ทำได้แค่นี้แล้วรองจากแกนนำทำได้แค่ไหน
อืมจะ
ขนาดแกนนำนะทำได้แค่นี้
ใช่ๆค่ะ
แล้วรองจากแกนนำคุณจะลงคาดการณ์ดิ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เลยมีการคาดการณ์ว่ารุ้งไม้แล้วก็ไผ่ดาวดินเนี่ยคือจะได้รับการประกันตัวในชั้นสู้คดีหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเทียบกับ4คนก่อนหน้าก็คืออานนท์เพนกวินอะไรอย่างเงี้ยศาลก็เห็นว่าด้วยความผิดที่แบบทำแล้วทำอีกอ่ะถ้าปล่อยออกไปก็เดี๋ยวมาทำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้แค่ไหน ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกันนะ
ถ้าเกิดเป็นมาตรฐานนั้นมาตรฐานนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนคนอื่นๆที่จะต้องไปส่งฟ้องวันนี้ด้วยเนี่ยก็อย่างเช่นชินวัตรจันทร์กระจ่างนะคะแล้วก็อรรถพลบัวใหญ่ เอ้ยอรรถพลบัวพัฒน์หรือว่าครูใหญ่ <laughs> ในครูใหญ่อะในครูใหญ่อะ
คนแรกนี่ใครอะไรจังกระจ่าง
ทำไมเขาถึงเรียกครูใหญ่
ฮะ
คนแรก
คนแรกเหรอชินวัตรหรือไบรท์จันกระจ่างอันเนี้ยเป็นพวกแกนนำนนทบุรีจำได้ไหมที่แบบมันว่ายน้ำจะเข้าสภาคราวที่แล้วนะคะแล้วก็อรรถพลบัวพัฒน์หรือว่านายครูใหญ่ค่ะชื่อเขาเลยค่ะอาจารย์
อ๋อ โอเค อ่า เออ ครูใหญ่ครูใหญ่ที่ทำพิธีไงทำพิธี
ใช่ใช่ชื่อเขาชื่อนายครูใหญ่
อ๋อ
แล้วก็มีเอมมี่บอททอมบลูส์ด้วยจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็เป็น18คนที่จะต้องถูกฟ้องวันนี้
ไอ้บัตทอมบู ผมอยากจะเติมให้ลุงที่เขาพูดอะลุงก็เป็นโฆษกของคณะราษฎร
ฮะฮะ ใช่
อันแรกขอให้เชื่อถือเขาอะขอให้วางใจเขา
ค่ะค่ะ
นะอันที่สองเนี่ย <coughs> เขาก็บอกเขากำลังจะปรับยุทธศาสตร์ปรับปรุงนู่นนี่อะไรของเขานะ สองข้อที่เขาพูดเนี่ยคนไม่เชื่อถือแกหรอก อันแรกที่สุดก็คือว่าเพราะว่าสิ่งที่คุณได้ทำมาแล้วเนี่ยมันบอกแล้วไง อย่างเช่นอานนท์กับรุ้งรุ้งก็อ่านใน10 ข้อ
เออ
ไอ้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์คือพวกคุณเนี่ยมันมีพฤติกรรมที่สะท้อนให้เห็นแล้วถึงตัวตนที่แท้จริงอย่างที่อานนท์เขาพูดอานนท์นำพาพูดเนี่ยว่า จะเปลี่ยนราชอาณาจักร แล้วก็ให้เป็นสาธารณรัฐ
ค่ะ
อันที่สองรุ้งก็เคยพูดจะปฏิรูปหรือจะให้เราปฏิวัติ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยที่เขาเรียกอะไรผมไม่อยากใช้คำว่าโง่นะแต่มันมีความโง่อยู่ในตัวด้วยคือระหว่างความบ้ากับความกล้าหาญนี่มันคนละเรื่อง
อืม
คือถ้ามึงบ้าสู้ในเรื่องที่มันไม่จำเป็นหรือไม่ควรจะต้องสู้เนี่ยนะ ไม่ใช่กล้าหาญเขาเรียกมึงบ้า ถูกไหม
ค่ะ
แต่ว่า ไอ้เรื่องที่คุณควรจะสู้แล้วประเด็นที่คุณควรจะสู้แล้วคนเขายอมรับคุณเนี่ยคุณไม่ได้ทำแต่ต้นไง พอมาวันนี้บอกขอโอกาสหรือจะขอให้เชื่อมั่นให้เชื่อถือ คุณมีอะไรให้น่าเชื่อถือ จากพฤติกรรมที่คุณต่อสู้มา ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เราจึงเห็นไงว่าที่บอกว่าม็อบหรือการชุมนุมเนี่ย มันโตขึ้นหรือมันเล็กลง และเราดูจากคนที่เป็นหัวเรือของเขาเนี่ยอย่างสมศักดิ์เจียมที่เป็นบุคคลที่เขาศรัทธานักหนาเนี่ย
เขา เทิดทูนเป็นศาสดาเลย
ใช่ มันแทบจะเป็นศาสดาที่คนต้องกราบไหว้มันละไอ้พวกเนี้ยไอ้สามมือนี่ต่อไปเจอไอ้เจียมนี่ต้องนั่งไหว้มันละ
อาๆ อา
ตอนนี้ประเด็นตรงเนี้ย สมศักดิ์เจียมเห็นเลยนะพูดเลยนะว่าให้ถอยเถอะ เพราะ
ใช่
ประเทศนี้ทุกคน ยังเอาสถาบันอยู่แล้วไอ้ตรงนี้นะพี่มันทำไมถึงพวกนี้ยังต้องมาเดินต่อเพราะต้องเดินยกเลิก112ไง เพราะว่าไอ้ที่มันโดนเนี่ยนะพี่ มันไม่นึกว่ามันจะโดน112เพราะ ประยุทธ์เองเนี่ยนายกได้บอกว่า ไม่ต้องการจะใช้112แต่มาวันนี้ทำไมต้องใช้ ก็เพราะว่าคุณประยุทธ์ไม่ใช้ได้ยังไงเรา ผมว่าคำพูดของคุณอานนท์และหลายคนพูดถูกต้อง เพราะพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย ก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ท่านจะมาบอกได้ยังไงว่าห้ามใช้กฎหมายนั้นกฎหมายนี้มันเป็นเรื่องของสภา เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ พอนายกพูดปั๊บพวกนี้ก็มั่นใจว่าเฮ้ย
ก็เอากันใหญ่เลย
เอากันใหญ่เลย
เออ
ด่าหยาบคายใช้คำใช้ความรุนแรงทางวาจา
ค่ะ
นะใช้การกระทำใช้พฤติกรรมสถุนเที่ยวเขียนของลับแจกของลับให้สถาบันให้ใครต่อใครเขียนตามท้องถนนเขียนตามผนังเขียนตามรถ ทั้งหมดเนี่ย ตั้งคำถามว่าถ้าใครจะเชื่อคนชื่อลุงเชื่อไอ้จาดนอกกันเนี่ยนะอย่าไปเรียกว่าไม้ระยองนะคนเขาด่ามันบอกมึงอย่ามาใช้คำว่าไม้ระยองมึงคนเดียวจะระยองอะไรล่ะ อันที่สามเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ผมคิดว่ามันโดย วันนี้นะ ผู้ชุมนุม แกนนำหนีไม่พ้นเลย ถ้าไม่ติดคุก ก็ต้องลี้ภัย
อืม
คุณธนาธรก็เหมือนกันวันนี้โดน
ค่ะ
112ถ้าคุณหลุดก็แล้วไป
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไม่หลุดก็มีอย่างเดียวติดคุกกันหนี แต่อย่าไปห่วงเขาเพราะธนาธรเขามีธุรกิจอยู่ในอเมริกา อยู่อะไรเยอะแยะเขารู้จักกับ
เขามีเงิน
เจ้าของเทสลาเพราะงั้นเนี่ยเขาก็ไปอเมริกาได้สบาย
เขามีเรือยอชต์ด้วย
มีนิดหนึ่ง
ล่องเรือยอชต์ไปไหนก็ได้
มีเรือยอชไปเลย
มีนิดหนึ่งที่บอกว่าเขาพูดว่าต่อไปต้องยกระดับผมถามว่า
เออ ค่ะ
คำว่ายกระดับนี่ คือทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ไม่จะทำแล้วยกระดับเร็วกว่าเดิมมันเขาไม่เรียกยกระดับนะเขาเรียกลดระดับอย่างเงี้ย
อา
พูดตลอดเวลายกระดับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะพี่มาศมันอันตรายชิบหายพอมันบอกยกระดับ
ยกอะไร
ผมกลัวแล้วผมเดี๋ยวขึ้นทางด่วนไม่ได้มันไปอยู่บนลอยฟ้านะ
โอ้
<laughs> กลัวกลัวจ่ายตังค์ขึ้นไปแล้วว่าเราวิ่งไม่ได้
ก็เนี่ยพอมันยกระดับทีไรมันก็ไปอยู่บน street walk ไอสกายวอล์กอ่ะ
เออๆๆ
ใช่ไหมนี่ถ้าเผื่อว่ามันยกระดับอีกก็นู่นขึ้นทางด่วนเลย
<chuckles>
คือวันนี้จริงๆแล้วนะม็อบเนี่ย
ค่ะค่ะ
ตัวแรกที่เขาไม่รู้จักเลยนี่คือตัวเขาเองเขาไม่รู้จักตัวตนนะถ้าว่าหลักพุทธเนี่ยก็บอกว่าคนจะทำอะไรเนี่ยต้องสามตัวหนึ่ง อตัญญุตารู้จักตัวเอง
อือฮึ
สองกาลันตารู้จักกาลเทศะควรทำเมื่อไหร่ทำสิ่งไหนอันที่สามนี่บริสันนุตารู้จักคนรอบข้างเมื่อคนรอบข้างคุณเป็นคนไม่ดีนี่นะแล้วคุณทำดีได้หรอ
อืม ไม่ได้
เนี่ยไง
มันก็ต้องพากันไป
สามตัวนี้ม็อบไม่รู้จักเลย
ค่ะค่ะอ่ะเรารวมเบรกกันไปเลยแล้วกันนะคะว่า
อ้าวเลยเจอเลย
ลงมาที่ประเด็นนี้ก่อนละกันเรื่องของบ่อนการพนันค่ะคือที่ตอนนี้เนี่ยในส่วนของหลงจู้สมชายเนี่ยนะคะก็เห็นว่ากำลังตรวจสอบเส้นทางการเงินแหละแล้วนะแล้วก็ตัว
อืม อืม
สมชายเองเนี่ยตอนนี้ใส่กำไล EM ใช่ไหมก็ต้องดูเส้นทางการเงินเพื่อที่จะแจ้งข้อหาฟอกเงินต่อไปส่วน เสี่ยโป้เนี่ย ตำรวจกำลังไล่จับกุมเครือข่ายทั้งหมดที่โดนออกหมายจับเนี่ย31
อืม
คน ตอนนี้จับไปได้แล้ว 19 ยังหนีอยู่อีก 12 ไอ้ที่หนีอยู่เนี่ยหนึ่งในนั้นคือแม่แล้วก็พวกของแม่ของเสี่ยโป้
อืม
คือนางบานเย็นเนี่ยค่ะ ทีนี้ปรากฏเมื่อวานนี้แม่เสี่ยโป้ที่หนีคดีเนี่ยโพสต์ Facebook
เออ
คือหนึ่งเนี่ยคนก็บอกว่าเฮ้ยโดนหมายจับอยู่ไม่ใช่หรอหนีอยู่ไม่ใช่หรอทำไมถึงกล้าโพสต์ Facebook ล่ะ ก็เลยเป็นข้อสันนิษฐาน ซึ่งทางตำรวจเองก็เชื่ออย่างนั้นว่าน่าจะหลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
อืม
การข่าวก็บอกว่าน่าจะอยู่ที่เขมรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าประเด็นที่แม่โพสต์เนี่ยค่ะคือเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้มีหลักฐานอะไรตำรวจมั่ว
อืม
ทำสำนวนมั่ว แล้วก็มาทำให้คนใจบุญอย่างเสี่ยโป้เดี๋ยวเสี่ยโป้มันชอบบริจาคนะ
อืม
โดนข้อหาร้ายแรง แล้วก็เงินทองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ขายครีมเขาทำขายครีมแล้วถึงได้เงินกันมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกแม่เขาก็ขายเสื้อผ้าโบ๊เบ๊
ขายเสื้อผ้าอยู่โบเบ้ก็ถึงได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าแล้วก็ยังบอกว่าไม่ยังไงก็ไม่มอบตัวเพราะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็จะขอสู้อยู่ข้างนอกนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งพอไปถามทางตำรวจใช่ไหมคะตำรวจเนี่ยก็บอกว่า คือที่ยังจับตัวไม่ได้เนี่ยเนื่องจากการสืบสวนคดีนี้หลายหน่วยงานรับผิดชอบมีการแบ่งงานการดำเนินการนะคะเรื่องการติดตามจับกุมนางบานเย็นถูกมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของชุดสปอสตร.ก็คือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นคนดำเนินการติดตามจับกุมแต่วันนี้ก็ยังไม่มีการจับกุมตัวแต่อย่างใดคือเขาแยกงานกันทำไง
อืม มันเป็นข้ออ้างไง
นะ <laughs> เหรอนี่เขาอ้างใช่ไหมเราก็นึกว่างานเขาเยอะ
คำว่าหลายหน่วยงานเนี่ยปุ๊บเนี่ยอธิบายได้ทันที
เหรอ
เป็นของหน่วยงานนั้น แล้วทำไมทุกหน่วยงานมึงไม่ช่วยกันจับอ่ะ
แต่ ไม่และมันขัดแย้งด้วยหลักการทุกหน่วยงานนี่ใครเป็นคนสั่งการ
เออ เออ
ก็ต้อง
ก็ทำไม
ก็ต้องโทษคน
สูงสุด
ไม่ช่วย
สั่งการอ่ะ
ผบ.
กันล่ะ
ตร.ไหมอะก็ต้องสูงสุดผบ.ตร.
เออ
ก็น่าก็ต้องโทษคนสั่งการเนอะ
เพราะผบ. ตร. ไปสอบปากคำเสี่ยโป้เอง
ใช่ เออ
แล้วที่หนีไปประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคำถามที่สองก็คือว่าอ้าวหนีไปยังไงอะพรมแดนชายแดนอะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะ
อ้าว
ออกไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผบ.ตร.นะคะก็บอกว่าตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวนางบานเย็นชานาราเนี่ยแหละนะคะจะเร่งติดตามจับกุมตัวมาให้โดยเร็วที่สุดแล้วก็การที่โพสต์ข้อความแบบนี้ถือว่าเป็นการทำลายความชอบธรรมของตำรวจที่ไปจับกุมยืนยันว่าตำรวจทำงานรอบคอบใช้เวลาสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจนศาลอนุมัติมั่นใจในพยานหลักฐานนะคะแล้วตอนนี้ก็คือ บานเย็นเนี่ยน่าจะหนีอยู่ต่างประเทศนั่นแหละตามขั้นตอนเราก็ต้องไปดูว่าเขาเข้าเมืองถูกต้องหรือไม่หากเข้าเมืองไม่ถูกก็จะต้องผิดกฎหมายต่างประเทศ
เฮ้ยทำไมคุณวิชิตทันเขมร ไปคิดแทนเขมรทำไม
<laughs> นี่ เธออย่าไปฟังเขา
ไม่รู้อะ เอ
อย่าไปฟังเลย
อแล้วก็รีบขอเวลาสืบสวนให้ชัดเจนถึงถิ่นที่อยู่ก่อน
เออ
แต่ก็เป็นไปได้นะว่าอาจจะยังอยู่ในประเทศไทยหรือตามตะเข็บชายแดนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยกำลังประสานแล้วก็กำลังประสานปปงให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
จ้า จ้า จ้ารับทราบจ้า
<laughs> เออเออ
เชื่อคุณนะจ้า
ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้โห
ส่วนโควิดวันนี้ยอดพุ่งขึ้นมาอีกแล้วอะค่ะเดี๋ยวดูหายไปไหนละ
เท่าไหร่
โควิดวันนี้นะคะยอดป่วยวันนี้175รายค่ะ
เมื่อวาน 72ใช่ไหม
ใช่เมื่อวานเป็นเลขหลัก10วันนี้ก็เป็นเลขหลักร้อยอีกแล้วนะคะ175รายแล้วก็ทำให้ยอดติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ 24,961 รายแล้วนะคะก็ตอนนี้เห็นว่าอาการเขาเรียกว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือย่านปทุมนั่นแหละ
ปทุม
ปทุมรังสิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คล้ายๆตลาดกุ้งมหาชัยคือมาจากตลาดกุ้งเหมือนกันมาจากตลาดเหมือนกัน
เป็นตลาด แล้วตลาดของคนกรุงเทพนี่มันระบาดออกไปเยอะไป
ตอนนี้ที่น่ากลัวมากมากกว่าตลาดก็เลยรถเร่เพราะไปซื้อของจากแหล่งที่มีโรคแล้วก็ไปแพร่ให้คนซื้อ
พุ่มพวง
รถพุ่มพวงเขา
รถพุ่มพวงอ่ะ
รถเนี่ย
ค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วค่ะกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นี่แหละ สวัสดีครับ